เพราะว่าเสานั้นมีปริมาตรน้อยกว่า แล้วก็จะปิดวาล์วที่ฐานก่อนค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นกลไกของพวกเราโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีค่ะสำหรับในที่นี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีนะครับเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ามีอะไรอยากจะถามคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีครับเชิญครับ
ค่ะถามเรื่องมวลที่ใส่ลงบนม้าหมุนนะคะทำไมไม่ใส่แบบเยอะๆเลยอะคะ
เกิดใส่มากจนเกินไปนะมันจะกดอาอาจจะมีผลกดทำให้ม้าหมุนของเราเนี่ยลดต่ำลงวงรีของเราก็จะไม่ได้ระนาบและลูกสูบอะค่ะถ้าเกิดมันกดมากเกินไปเนี่ยตัวลูกสูบของเรามันจะไม่พอดีนะมันจะสูงเกินมีสิทธิ์ที่จะไปโดนขาของม้าหมุนได้แล้วมันจะชักเข้าชักออกได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
แล้วน้องคิดว่าไอ้กรอได้ใช่ไหมเรียกว่าแกนได้อะกับกับท่อ
แกนได้
พี วี ซี เนี่ยมันจะแข็งแรงพอเหรอ
ในการหมุนหนูจะมีการใส่จระบีค่ะซึ่งเป็นตัวหลอดตัวหล่อลื่นค่ะในการเคลื่อนที่ของวงรีค่ะมันจะทำให้ลื่นขึ้นช่วยชะลอการสึกกร่อนของกรอได้กับตัวท่อ พี วี ซี ค่ะ
อ่าเรามาต่อกันเรื่องเหนื่อยๆอะไรกันเลยละกัน
เอาเอากระดานชนวนมาก่อนเลยไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหนื่อยแบบนั้นครับ เหนื่อยในการออกแรงครับการจะใส่มวลเยอะๆเนี่ย เราต้องเหนื่อยในการออกแรงตอนต้นแรงที่เขาว่าเนี่ย มันมากกว่าหรือน้อยกว่าของทางทีมเตรียมอุดมน้อมเกล้า
คิดว่าของหนูเนี่ยต้องมากกว่าอยู่แล้วค่ะมากกว่าจริงๆ
เพราะว่า
อ๋อก็เพราะว่าเราเพิ่มมวล ยี่สิบสามกิโลต่อหนึ่งที่นั่งมีสี่ที่นั่งก็คือเก้าสิบสองกิโล เพราะฉะนั้นต้องออกแรงมากกว่าอยู่แล้วค่ะ
นะคิดแบบง่ายๆนะฮะ
ไม่ใช่ลองคิดอย่างนี้ เราเราเราลองคิดดูถ้าเราใช้เวลาน้อยๆในการผลักให้มันเร็วเท่าอย่างที่เราต้องการเนี่ยถ้าเราใช้เวลาตอนต้นน้อยๆเนี่ยเราต้องเหนื่อยมากให้มันออกแรงเยอะ ถูกปะ
เราเรากี่รอบนะ สักประมาณสามสิบรอบต่อนาที
ทำให้ได้สามสิบรอบนี่ภายในสองวินาทีต้องหมุนให้ได้หนึ่งรอบเนี่ยครับ
เร็วไหมฮะ
เร็วนะ
เร็ว
เร็วมากเร็วมากนะครับเป็นห่วงว่าจะจะหมุนให้เร็วขนาดนั้นได้หรือเปล่าด้วยเหรอฮะ
ฮะ
คำตอบก็คือได้ค่ะแต่ว่า แต่ว่าเครื่องของเรานะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่า หลอดกอได้ค่ะก็เป็นพลาสติกแล้วก็วงรีก็เป็นพลาสติกการที่หมุนเร็วขนาดนั้นจะต้องเกิดความร้อนจะมีความสึกหรอแล้วก็จะมีกลไกของเราก็ต้องแบบรวนนะคะเพราะว่าท่อ พี วี ซี มีขนาดเปลี่ยนไปซึ่งเราก็จะมันทำได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะไม่ทำเพราะว่าเราก็ต้องคิดถึงว่าโจทย์ของเราคือต้องสูบลมให้ได้ภายในเวลา ยี่สิบ นาทีไม่จะก็คือเราไม่ได้หวังว่าเราจะต้องเต็ม ยี่สิบ คะแนนเราหวังเพื่อที่จะทำเสาให้เต็มก่อน
อ๋อคือตอนนี้วางแผนเอาสิบคะแนนจากเสาก่อน
ค่ะ
ฐานค่อยว่ากันทีหลัง เพราะฉะนั้นความเร็วจะไม่ทำให้ถึงสามสิบนาทีสามสิบรอบต่อนาทีไม่ทำอย่างนั้น
เราจะไม่ทำอย่างนั้น
โอ้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวระบบมันจะรับไม่ไหว
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะทำให้ถึงสามสิบรอบต่อนาทีคือได้ตามที่เราคำนวณไว้นะคะแต่ว่า แล้วเราทำในทางในเรื่องจริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หนูว่ามันก็ไม่ควรทำค่ะ
รู้สึกว่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าเราจะ ทำได้ ทันหรือเปล่า
เอาละครับและนี่คือคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี บ เอ้าถ้าพร้อม สัประยุทธ์ครับ เสากำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
เหนื่อยยัง
โอ้ดูหมุนสบายๆเลยนะฮะ เอายังไงครับเอายังไงครับอะไรฮะเอาตรงข้อต่อมีรั่วนะฮะ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
เอาละครับมาที่ห้องปฏิบัติการของเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับนี่คือการท้าของเรานะครับบ้านลมนะครับต้องมีการสูบลมเข้าไปในบ้านหลังนี้คะแนนจะได้ก็ต่อเมื่อ
ผลสำเร็จของการทดลอง ยี่สิบ คะแนนแบ่งออกเป็นดังนี้ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องประดิษฐ์กลไกที่สามารถทำให้บ้านลมพองตัวจากแรงของม้าหมุนได้ภายในระยะเวลา ยี่สิบ นาที หากผู้เข้าแข่งขันสามารถสูบบ้านลมส่วนที่เป็นฐานจะได้รับคะแนน สิบ คะแนน แต่ฐานเมื่อสูบลมจนพองตัวจะต้องมีความสูงจากพื้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด เซนติเมตร หากผู้เข้าแข่งขันสามารถสูบบ้านลมส่วนที่เป็นเสาจะได้รับคะแนนต้นละ สองจุดห้า คะแนน โดยเสาทั้งหมดมี สี่ ต้น ซึ่งเส้นรอบวงของเสาจะต้องพองตัวให้ขนาดเส้นรอบวงได้ ห้าสิบสี่ เซนติเมตร
เอ้าถ้าพร้อม สัประยุทธ์ครับ โหหนักเหมือนกันนะฮะ โยกไปโยกกลับนะครับ
อย่าแรงมากอย่าแรงมาก
นั่นครับลมไปแล้วนะครับเราเห็นการเคลื่อนไหวแล้วฮะสูบแล้วนะฮะ โอ้โหไปไปพอสมควรเร็วพอสมควรนะครับเนี่ย มีการ ตอนนี้มีการเช็คระบบเล็กน้อยนะครับน้องอะตอมเช็คอะไรอยู่ครับ
เช็ควาล์วครับ วาล์วเป็นปกติดีครับ
น้องอะตอมครับตอนนี้ระบบทำงานถือว่าเป็นไงบ้างครับ
ปกติใช้ได้ครับ
ปกติใช้ได้นะโอ้มีดีดนิ้วนิดนึงด้วยนะฮะโอ้มั่นใจมั่นใจ โอ้โหดูด้านนี้นะครับมาแล้วนะครับ
ผมสอนเตะขานะครับเลือด
ลมเริ่มมาแล้วนะครับ
ยันขาไว้
ยันขาตรงไหนตรงนั้นเหรอ
เออยันไว้ขามัน
ตอนนี้ ลมค่อยๆเข้าไปในบ้านลมของเราแล้วนะครับ
ไหนอะ
ดูเหมือนทำงานได้อย่างเป็นปกติมากแล้วก็เข้าไปในเสาด้วยนะครับพร้อมๆกันไปด้วยกันนะฮะ รอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาตอนนี้ผ่านไปเท่าไหร่ครับ สองนาทีครึ่งเท่านั้นนะครับมาได้พอสมควรเลยนะฮะ
เหนื่อยยังไหวไหว
เสากำลังจะขึ้นแล้วนะครับเสากำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
เหนื่อยยัง
ไหวไหว
โอเคไหม ให้เปลี่ยนกับตอมไหม
ผ่านไปสี่นาทีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเหลือเวลาอีกสิบหกนาทีดูสบายๆเลยนะครับ
เดี๋ยวขอ ขอฐานก่อนขอฐานก่อน
โอ้โห
โอ้โหชาติ
โอ้โห
เดี๋ยวไหวมั้ง
ผ่านไปแล้วห้านาทีนะครับตอนนี้โอ้โห คึกคักมากนะครับ
ดูหน้าคุณแพรดูหน้าคุณแพร
โอ้โห มาแล้วครับ มาดูนะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับเสาบ้านของเรานะครับอย่างนี้เกือบตึงแล้วนะครับแต่ว่ายังไหลได้อยู่นะครับต้องทำให้ไม่ไหลเลยนะครับ
อ่ะฮะเอ้ยไม่ออก โอเคพอละ
และตอนนี้ฐานเป็นไงครับ ฐานเต็มแล้วนะครับเลยแล้วนะครับโอ้โหฐานผ่านไปแล้วนะครับ ฐานตอนนี้เกินแล้วนะครับยี่สิบแปดสบายๆนะฮะเสาจะเต็มแล้วนะครับ อัดต่อเลยนะครับเพิ่งผ่านไปหกนาทีเท่านั้นครับ นี่ด้วยพลังของน้องเดียวคนเดียวก็จะทำสำเร็จแล้วนะครับ ที่เหลือนี่ แทบไม่มีอะไรห่วงเลยนะครับเสาตั้งแบบเต็มเปี่ยมเลยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ผ่านไปเจ็ดนาทีครับ
ออกจากบ้านใหญ่
แต่ว่าดูเหมือนทุกอย่าง
ออกเหรอ
ขอขอ
สบายๆเลยนะฮะ
เราต้องสู้กับเลทในการออกของมันไง
ขอปิดไหม
เตรียมน้อมครับตอนนี้มันไม่รู้จะ อิ่มไปไหนแล้วนะครับมันบวมใหญ่เลยนะฮะน่าจะเพียงพอนะครับเดี๋ยวพี่บ๊อบเช็คดูนะครับเสานี้ผ่านนะครับเสานี้แน่นปึกเลยนะครับผ่านนะครับ
ค่ะ
เสานี้คงไม่ต้องพูดถึงครับขึ้นมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ และเสานี้ก็โอ้โหสายรัดตอนนี้รัดรัดตึงเปี้ยเลยนะครับเพราะฉะนั้นสี่เสานะครับเสาละ สองจุดห้า สิบคะแนนเต็มๆแน่นอนครับฐานนี่ยกขึ้นมาลอยเลยนะครับเพราะฉะนั้นผ่านอีกสิบคะแนนรวมทั้งหมดเตรียมน้อมยี่สิบคะแนนเต็ม ครับ ครับ มีอะไรสงสัยตรงไหนยังไงไหมฮะกับสิ่งที่เขาประดิษฐ์
ไม่มีข้อสงสัยเลยครับมัน เร็วขนาดนี้
ชัดเจนนะครับ
มันสมบูรณ์แบบนะครับผ่านไปเพียง
สมบูรณ์มาก
ฮะ
แค่แปดนาทีเท่านั้นนะครับเอาละอีกทีมหนึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างจะได้เสาอย่างเดียวหรือว่าจะได้รวมฐานด้วยแบบนี้นะครับไปกันเลยครับ เอาละครับอยู่กับคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีห้องปฏิบัติการของเขาอยู่ด้านหลังเรียบร้อยนะครับวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าขอสี่ต้นนี้ก่อน และสุดท้ายเดี๋ยวขอฐานทีหลังนะครับ
ค่ะ ดูค่อยดูอีกที
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว สัประยุทธ์ครับ โอ้ดูหมุนสบายๆเลยนะฮะ ลมมาเลยนะครับตอนนี้เท่าที่เห็นได้ฟังเสียงเลยนะครับ โอ้กลไกทำงานอย่างต่อเนื่องฮะ ดูไม่มีอะไรไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับ ตอนนี้ฐานไม่ไม่เอาลมเข้าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยังค่ะยัง
ขอเสาก่อนเลยนะครับ
สับวางสับวาว
มีลมเข้าบ้างไหมครับ
มีอยู่นิดนึงค่ะแต่ต้องใช้เวลาให้มันสะสม
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าวงลีกับแกนได้นะฮะ จะทำให้ลูกสูบทำงานได้สิบหกตัวเลยนะครับ และสิ่งที่มากไปกว่านั้นคือเขาสร้างวงลีเองด้วยนะฮะ
สายมันสั้นนะ
ไม่เป็นไรครับ สองนาทีครึ่งนะครับสองนาทีครึ่งเราเห็นเสามาเป็นรูปร่างแล้วนะครับแต่ว่าลมยังไม่เต็มระบบยังทำงานได้ดีนะครับเริ่มหมุนเร็วขึ้นแล้วนะครับ
ใครวะ
พอแล้วมั้งพัดกันอยู่
นี่แข็งแล้วนะครับนี่มีการปิดวาล์วสลับนะครับเสาไหนได้แล้วปิดเลยนะฮะ
กิ๊บไปช่วยพัดปิดไป
มีมั่นใจเลยนะครับพอมั่นใจปิดวาล์วเลยนะครับให้ลมบังคับทิศทางไปในทางเดียวกันนะครับ ตอนนี้ต้องอีกนิดนึงนะครับ
อันนี้เอาอีกป่ะคะ
นี่แน่นแล้วนะครับ
อันนี้โอยังคะพี่
อันนี้โอแล้วนะครับโอเคแล้วนะครับโอ้โห แน่นปึกเลยนะครับเสาทั้งสี่ต้นเรียบร้อยนะครับ
ตอนอยู่มาแทนกิฟหน่อย กิฟไปดู
กิ๊บไปดูไปดูกันใจเร็ว
ตอนนี้สบายใจแน่ๆแล้วนะครับเสาสี่ต้นนะครับ
กิฟไปกิฟไปกิฟไป
สองจุดห้า คะแนนสี่ต้นก็สิบคะแนนแน่ๆแล้วนะครับถ้าทำฐานได้ยี่สิบแปดเซนอีกสิบคะแนนนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีครับ ความเร็วเป็นไงครับอาจารย์ครับ
เร็วถ้าเกิดตอนเขาทำช้าๆนะประมาณสิบรอบในยี่สิบวินาทีก็ก็ตรง
ก็ตรงนะฮะก็
ตรงฮะ
เราต้องการ
คือหนึ่งนาทีน่าจะได้หกสิบรอบ
สามสิบรอบ
สามสิบรอบนะครับ
ฮะนั่นคือช้าๆนะฮะ
จางไหวไหม
เอาก็แสดง
แต่
ถ้าเกิดมันเหมือนมา
ว่า
ถ้าน้องกิฟเร่ง
จับวาล์วตัวนี้ให้ที
ไหวไหวไหวกิ๊บแบบ
หน่อยเนี่ยก็โอ้โหไป
มี
อยู่ท่ากิ๊บ
เร็วนะ
มีลุ้นเลยนะฮะ
จะปวดหลัง
มีลุ้น
เขาเริ่มปวดหลังกันแล้วครับ
กิฟ กิฟอย่าโดนอย่าโดนข้างล่าง
ถ้าเร่งหน่อยนะครับจะมีลุ้นอีกสิบคะแนนนะครับแต่ตอนนี้เมื่อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไหม
เอายังไงครับเอายังไงครับอะไรฮะ
สั่งพลาสติกอะ
อ๋อมีรั่วเหรอฮะเอาตรงข้อต่อมีรั่วนะฮะ เกิดการซ่อมแซมระหว่างทางเล็กน้อย ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะครับ
ยังไงอะ
รอบเลย
เอาไปเถอะอะไรหลุด ไปเลย
แก้ไหมครับ ไม่แก้นะครับมี
อะไรหลุดกิฟ
มันจะหลุดตัวหนึ่ง
มีหลุด
ตัวไหนหลุด
ลูกสูบหลุดหนึ่งนะฮะ
ข้างล่าง มันก็มีข้างล่างตัววะ
โอ้โห
มันจะถึงหรอ
งั้นให้แป๊บนึง
น้องพัดสู้ไม่ถอยเลยนะครับตอนนี้มาช่วยเพื่อนแล้วนะครับ
การช่วยกันหน่อย
อ่าสามนาทีสุดท้ายนะครับจะทันไหมครับ โอ้ยิ่งแรงสาวๆด้วยนะครับด้านนี้ดูเหมือนจะได้นะครับแต่ด้านนู้นยังขาดอยู่นะฮะ นับถอยหลังแล้วนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ โอ้โหสู้ไม่หยุดเลยนะครับตลอด ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมาหมุนกันทุกคนเลยนะครับมาสรุปคะแนนกันตรงนี้นะครับเรื่องของใจนี่มีเกินร้อยนะฮะแต่ว่าเรื่องของคะแนนก็ต้องมาวัดกันนะครับเสาทั้งสี่ต้นเราให้ผ่านตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแข็งตั้งแต่ตอนพิสูจน์ตอนแรกนะครับแล้วก็เอาเอาลมทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ฐานนะฮะเอามาดูกันใกล้ๆนิดนึงนะครับมาดูว่าพอจะเป็นไปได้บ้างไหมครับด้านนู้นเนี่ย เต็มๆขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือด้านนี้สิครับ มันยังขาดอยู่นะครับระดับ ยี่สิบแปด ยังอยู่คงที่นะครับแต่ว่าดูเหมือนจะไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นฐานก็คงจะบอกว่าไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีครับ รับคะแนนรวมทั้งหมดสิบคะแนนนั่นเองครับ ตอนนี้ไปรอลุ้นกันกับเวทีใหญ่กันเลยนะครับไปกันเลยครับ มาถึงคะแนนโหวตจากคนดูในห้องส่งของเรานะครับจะให้สองโรงเรียนนี้สักกี่คะแนนนะครับคะแนนโหวตเต็มสามสิบเริ่มจากเตรียมน้อมกันก่อนเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเอาโหวตครับ เตรียมน้อม อรอลุ้นนะครับ ได้มายี่สิบคะแนนโหวตครับ เอาละมาถึงอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีนะครับจะคว้าใจไปมากหรือน้อยเท่าไหร่กันแน่นะครับแต่พร้อมแล้ว โหวตครับ คณะราษฎรไม่มีใครกล้าดูเลยเหรอฮะ ทั้งสิ้นยี่สิบสี่โหวตครับ
คณะราษฎรบำรุงปทุมธานีถึงจะทำการทดลองได้ไม่ดีนักนะครับแต่ก็ได้ใจผู้ชมในสตูดิโอของเราไปครับซึ่งคะแนนนี้ก็ยังตามเตรียมอุดมน้อมเกล้าอยู่นะครับเราไปลุ้นคะแนนจากคณะกรรมการของเรากันดีกว่าครับ
ห่างกันตอนนี้ไม่ถึงสิบคะแนนนะครับแต่คณะกรรมการมีอยู่เจ็ดสิบนะฮะเอาเริ่มเริ่มจากพี่สายปานครับ
ค่ะก็สำหรับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะคะ มีความรู้สึกประทับใจมากค่ะประทับใจจากน้องๆที่เห็นน้องๆเขานำเสนอแล้วก็การแก้ไขปัญหาในการตอบโจทย์ค่อนข้างดีนะคะถึงแม้บางทีจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่ก็ รอบคอบดีค่ะแล้วก็จากอุปกรณ์ที่น้องเขาเสนอมาก็ คือค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วว่าน่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงแล้วก็ส่วนโรงเรียนต่อมานะคะคือโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีค่ะ ประทับใจมากเหมือนกันค่ะน้องสามคนเนี่ยทำให้ปันเห็นว่าที่จริงแล้วผู้หญิงก็แข็งแรงได้เหมือนกันแล้วก็น้องเขาค่อนข้างแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมาก
เอาอาจารย์วรวรงค์เชิญครับ
ฮะ ขอขอชมเรื่อง dynamic ของการนำเสนอของทีมคณะราษฎรบำรุงก่อนละกันครับ ทั้งสามคนส่งต่อกันดีมาก ผมว่าเห็นเห็นแล้วมันลื่นมันรู้สึกบรรยากาศเห็นบรรยากาศที่เป็นกันเองนะฮะไม่รู้สึกประหม่าคุยกันแต่เรื่องพูดเร็วต้องปรับปรุงนิดนึงนะฮะทีมนี้ผมว่าดีแล้วนะฮะสำหรับสำหรับทาง
เตรียมน้อม
เตรียมน้อมนะฮะน้องเดี่ยวต้องต้องดึงตัวเองขึ้น นะฮะถ้าเกิดมีโอกาสนะฮะ พยายามตรงนี้หน่อยแล้วกันแล้วทุกอย่างเนี่ยจะไปได้ดีขึ้นมากๆเลยนะฮะ
อาจารย์สุรเชษฐ์เชิญครับ
เริ่มจากทางเตรียมอุดมน้อมเกล้านะครับชอบมากเลยที่เราประดิษฐ์ลูกสูบเองอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในระบบเราเลยถ้าเกิดไม่มีเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่สามารถประสบความสำเร็จได้คือที่พักลมของเราคิดออกเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหนือชั้นมากทีเดียวนะครับส่วนทางด้านคณะราษฎรบำรุงเนี่ยวงรีวงรีมาแรงมากชอบตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายมากๆสำหรับผมนะ เห็นแล้วค่อนข้างทึ่งเลยแล้วก็เห็นความตั้งใจอีกอย่างหนึ่งของเขาคือเขารู้ว่าระบบของเขาเนี่ยมีความสามารถแค่ไหนแล้วก็พยายามไม่ฝืนระบบ
อืม
คือคือรู้ว่าระบบเราทำได้เต็มที่เท่านี้แล้วเราก็โอเคทำได้เต็มที่เท่านี้ยอมรับผลของมันนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องใจสู้ที่ห้องนั้นน่ะใครๆก็เห็นตอนนี้เชื่อว่าทุกคนก็เห็นแล้วเหมือนกัน
ขอบคุณมากครับมา มาดูนะครับ โรงเรียนที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ทีมนั้น คือ โรงเรียน โรงเรียน ออกมาเป็น เป็น เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพครับ
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ประยุกต์
เอาละครับสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้วนะครับการทดลองก็สำเร็จนะครับวันนี้ก็สำเร็จครับเตรียมน้อมรับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทครับ เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
ขอชมทีมนู้นว่า เป็นกลไกที่สุดยอดมากครับ
ชอบระบบ คณะราษฎรบำรุงนะครับสู้กันอย่างสุดใจเลยนะครับรับทุนการศึกษา ห้าพัน บาทครับ มีอะไรจะเป็นให้กำลังใจกับทีมเตรียมน้อมไหมครับคณะราษฎร
ค่ะก็อยากให้ครั้งต่อไปนะคะ น้องทำการบ้านให้ฟิตอีกนิดนึงเพราะว่าครั้งต่อไปน้องจะเจออะไรที่แบบโคตรยากอะค่ะก็เลยอยากให้น้องแบบกลับชกต่อไปให้เต็มที่อะค่ะ
เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับแล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการด้วยครับ แล้ววันนี้วิทยาสมยุทธ์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เรามาสรุปคะแนนทั้งหมดกันครับ ในที่สุดเตรียมอุดมน้อมเกล้าก็เป็นฝ่ายชนะผ่านเข้ารอบไปรอผู้ชนะระหว่างโรงเรียนวิสุทธรังสีกับโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องๆเขาด้วยนะครับ
วิทยาศาสตร์ วิทยาสัประยุทธ์